สวัสดีครับ oppo reno 11 Series The Portrait Expert เน้นการถ่ายภาพบุคคลโดยเฉพาะเตรียมเปิดตัวในไทยพร้อมประกาศราคาแบบเร็วๆนี้ใกล้มากๆ มาดูกันว่าทั้ง 2 รุ่นมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากตัวรุ่นพี่ก่อน oppo reno 11 Pro 5G มาดูกันที่งานดีไซน์ก่อนเลย ตัวนี้ก็จะเน้นความบางและเบาของตัวเครื่องมีน้ำหนักเพียง 181 กรัมเท่านั้น สำหรับความหนาเนี่ยรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 สี ถ้าเป็นสีขาวไข่มุก Pearl White ซึ่งเป็นสีเด่นของรุ่นนี้ ความหนาจะอยู่ที่ 7.66 มิลลิเมตรส่วนสีเทา Rock Grey จะอยู่ที่ 7.59 มิลลิเมตรเท่านั้น หน้าจอแสดงผลใช้หน้าจอชนิด AMOLED แบบขอบโค้ง ขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วมีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus พร้อม refresh rate อยู่ที่ 120 Hz รองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Plus ด้วย ตัวนี้มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 950 nits ครับผม ใช้กระจกหน้าจอ AGC ของ Asahi Glass กล้องซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะ มาดูที่กล้องหลังกันก่อน กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 มีกันสั่น OIS และตัวที่ 2 เป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ตัวนี้จะเป็น Fixed Focus นะครับ และตัวสุดท้ายเป็นกล้อง telephoto ซูม 2 เท่า ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล f 2.0 ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 709 เซ็นเซอร์ตัวนี้เคยถูกใช้เป็นเซ็นเซอร์กล้องหน้าของ Oppo Reno 7 Series ครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นความร่วมมือของ Oppo กับ Sony เลย ตอนนี้ก็ถูกพัฒนามาเป็นตัวกล้อง tele แทน ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล f 2.4 จุดเด่นของเขาคือตัวกล้องหน้ามี auto focus ด้วย และรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 30 fps ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ ด้านประสิทธิภาพตัวนี้ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8200 เทียบกับฝั่ง Snapdragon ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพอยู่ระหว่างตัว Snapdragon 7s Gen 2 กับตัว 7 Plus Gen 2 ครับ แรมเป็น LPDDR5X และพื้นที่เก็บข้อมูลเป็น UFS 3.1 มีเทคโนโลยีตัว Link Boost ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการรับสัญญาณของตัว oppo reno 11 นะครับ และทำให้การใช้งานพลังงานของภาครับสัญญาณดีขึ้นด้วย แบตเตอรี่ตัวนี้มาพร้อมความจุอยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ 80 วัตต์ ด้านการเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 รองรับบลูทูธ 5.3 มีตัว codec LHDC ด้วยครับผม แล้วก็มีตัว IR Remote Control ด้วย ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอครับ และมี NFC ด้วย สลับมาดูรุ่นน้องบ้าง oppo reno 11 5G ตัวนี้งานดีไซน์ใกล้เคียงกับรุ่นพี่น้ำหนักจะเบาลงนิดหน่อยอยู่ที่ 181 กรัม ส่วนความหนานี่ถือว่าต่างกันพอสมควรครับ มี 2 สีเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตัวสีเขียว Wave Green จะมีความหนาอยู่ที่ 8.04 มิลลิเมตร และตัวสี Rock Grey สีเทาจะมีความหนาอยู่ที่ 7.99 มิลลิเมตร หน้าจอเป็นหน้าจอเดียวกันเป๊ะๆเลย ความแตกต่างอยู่ที่กระจกหน้าจอ ตัวนี้ใช้กระจกของ Asahi Glass เหมือนกัน แต่จะเป็นตัว AGC Dragon Tail Star 2 นะครับ ตัวนี้ก็จะชูเรื่องความแข็งแรงความยืดหยุ่น แล้วก็กันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าครับ กล้องหลัง setup เดียวกันเลยครับ ตัวกล้อง tele และกล้องมุมกว้างเป็นตัวเดียวกันเลย ส่วนกล้องหน้าสเปคเดียวกัน 50 ล้านพิกเซล f 1.8 แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์จะเป็นตัวคนละตัวกันครับ ตัวธรรมดาจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่า และเลนส์จะเป็นคนละชุดกัน กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล f 2.4 เท่ากัน แต่ว่าตัวนี้จะไม่มี auto focus ครับผม เรื่องการถ่ายวิดีโอรองรับ 4K 30 fps ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเหมือนกันครับ มาดูประสิทธิภาพกันบ้าง ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตตัว MediaTek Dimensity 7050 ถ้าเทียบกับฝั่ง Snapdragon ก็จะมีความแรงใกล้เคียงกับตัว Snapdragon 7 Gen 1 แรมจะเป็น LPDDR4X และพื้นที่เก็บข้อมูลจะเป็น UFS 2.2 ด้านแบตเตอรี่ตัวนี้จะเพิ่มมาเป็น 5,000 มิลลิแอมป์ส่วนการชาร์จเร็วจะลดลงอยู่ที่ 67 วัตต์ครับ ด้านการเชื่อมต่อไร้สายเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลย สรุปจุดต่างทั้ง 2 รุ่นแบบเร็วๆ ทั้ง 2 รุ่นต่างกัน 5 จุดหลักๆ จุดแรกคือความหนาตัวเครื่อง จุดที่ 2 คือกระจกหน้าจอที่ใช้ จุดที่ 3 คือเซ็นเซอร์กล้องหลัก จุดที่ 4 คือระบบออโต้โฟกัสของกล้องหน้าครับ และจุดสุดท้ายคือแบตเตอรี่และการชาร์จเร็วครับ
สำหรับราคานะครับ oppo reno 11 5G ตัว RAM 12 พื้นที่ 256 GB ราคาอยู่ที่ 14,990 บาท ส่วนรุ่นพี่ oppo reno 11 pro 5G ตัวนี้ RAM 12 พื้นที่ 512 GB ราคาอยู่ที่ 19,990 บาทครับผมสำหรับโปรต่างๆ ช่องทางการสั่งจองสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะไว้ที่คำอธิบายคลิป แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ไปกดกันได้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ